เรียนท่านประธานผมปฏิมา จีระแพทย์ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 78 กลุ่ม 8 อสังหาริมทรัพย์ ขอเรียนท่านประธานว่าผมได้มีโอกาสไปลงพื้นที่เพื่อ ติดตามแล้วก็ ดูการทำงานของทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่อยากจะมารายงานต่อทาง วุฒิสภาก็คือว่าสิ่งที่ผมได้พบ เราได้พบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย เมื่อวานนี้เนี่ย ทุกคนทำงานกันหนักมาก แดดร้อนแล้วก็ฝนตกนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือประชาชนที่มีจิตอาสาก็พยายามที่จะเสนอตัวมาช่วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอฝากไปยังทางผู้บริหารหน่วยงานก็คือว่าได้รับการ ร้องมาว่าอยากจะให้สวเนี่ยช่วยแจ้งไปยัง รัฐบาล ว่า มีไทยมุงและฝรั่งมุงเยอะมาก มุงในที่นี้เนี่ยในบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุอาคารสตงเนี่ย มีการกั้นรั้วอย่างมิดชิดนะครับแต่ในบริเวณด้านข้างจะมีพื้นที่ที่เป็นทางเข้าออกของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีไทยมุงมีฝรั่งมุงเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับตึก JJ Mall มีการเซลฟี่กันทำให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานของทาง ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ผมดีใจที่ท่าน เพื่อนสมาชิกได้อภิปราย ไปหลากหลายหัวข้อนะครับผมก็ขอสนับสนุนในสิ่งที่หลายท่านได้พูดไปแล้วในเรื่องของ รัฐบาลสอบตกนะครับในเรื่องของการสื่อสารแจ้งเหตุต่างๆผมก็ไปค้นว่าในสิ่งที่ รัฐบาล เพิ่ง ชนะหาบริษัทผู้ประมูลในเรื่องของ Cell Broadcasting เนี่ยได้ในวันที่3มีนาที่ผ่านมานี้เอง งบประมาณ430ล้าน ผมเองอยากจะบอกว่าเราก็คงใช้เวลานานเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเขียนแพลตฟอร์ม ของการแจ้งเตือนภัย สิ่งที่ทำได้ง่ายมากที่สุดก็คือท่านสามารถทำข้อตกลง MOU กับทางบริษัทผู้ให้บริการ การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริษัท AIS หรือ True ก็ตามเพราะว่าภัยพิบัติคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ถ้าเกิดว่ามีภัยพิบัติเนี่ยเราต้องขอความร่วมมือทันทีผมคิดว่าในเรื่องนี้เราสามารถแนะนำทางรัฐบาลได้เพราะเป็นความปลอดภัยของประชาชนนะครับ ในส่วนของนักข่าวเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสคุยกับนักข่าวต่างประเทศเขาบินมาทำข่าวจากประเทศมาจากไต้หวันประเทศจีน แล้วก็มีการพูดคุยกันเขาบอกที่ไต้หวันเมื่อเกิดเหตุเนี่ยไม่ต่างกับที่ญี่ปุ่นที่ทางท่านสวพรชัยพูดไปนะครับก็จะมีสัญญาณไซเรน ดังขึ้นทันทีฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมเป็นห่วงครับท่านประธาน เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมคาดคะเนไปแล้วว่าจะมีเหตุ after shock เกิดขึ้น และอาจจะมีความไม่ปลอดภัยของประชาชนในวันนี้ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆท่านประธานเราต้องรีบบอกรัฐบาลครับว่าความ ปลอดภัยของประชาชนนั้นเป็น วัดเป็นเป้าหมายหลักที่เราจะต้องช่วยในเวลานี้ ท่านถ้าทำได้ผมอยากจะให้ท่านในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเราควรทำข้อเสนอให้กับรัฐบาลว่า ควรจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ เป็นทุกระยะครับ วันนี้เนี่ยเป็นการให้ข่าวโดยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมให้ข่าวโดยรัฐมนตรีมหาดไทย ให้ข่าวโดยรัฐมนตรีสาธารณสุขผมคิดว่าเราควรจะรวมศูนย์และแถลงข่าวพร้อมกัน ทุก6 โมงเย็นก็ได้ นะครับเพราะประชาชนจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเหมือนกัน ผมมีความคิดเมื่อวันเสาร์ นะครับบริษัทเพื่อนฝูงส่งข่าวกันว่ารัฐบาลทำไมไม่ประกาศให้ work from home ไม่ให้ทำงานที่บ้านและเช้าวันนี้เป็นอย่างไรครับ ไม่ใช่อาคารราชการอย่างเดียวครับวันแบงคอกวันนี้เมื่อสักครู่นี้เกิดไหวตัว พนักงานในบริษัทเบเกอร์แมคเคนซี่ซึ่งเป็นบริษัท ที่ปรึกษากฎหมายอันดับหนึ่งของประเทศไทยต้องให้พนักงานรีบหนีและกลับบ้านและประกาศ work from home อันนี้เป็นนโยบายที่ท่านควรจะต้องทำไปถึงรัฐบาลทันทีนะครับ ในเรื่องของ การความกังวลของประชาชนผมต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานกทมทำงานได้ดีมาก ไม่ได้ให้คะแนนเขานะครับแต่อยากจะให้ นายกฝึกงานเนี่ยดูผลงานของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เขาใช้แอปพลิเคชัน Traffy Fondue ในการ รับเรื่องร้องเรียนต่างๆเขามีการส่งวิศวกรลงไปตรวจสอบตึกต่างๆที่มีเป็นหลายร้อยตึกในกรุงเทพมหานครอย่างเร่งด่วนมีการประสานงานกับบริษัทนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้ไปตรวจสอบตึกของตนเองเพื่อความสบายใจของประชาชน สิ่งหนึ่งขออนุญาตพูดเพิ่มอีกสักเล็กน้อยท่านประธานนอกจากในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยผมไปเยี่ยมโรงพยาบาลพระมงกุฎ และโรงพยาบาลราชวิถี รัฐบาลก็ควรจะต้องจัดลำดับความสำคัญ ของความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน ผมสงสารอ่านข่าวแล้วสงสารว่า คุณหมอพยาบาลจะต้องอุ้มทารกแรกเกิดนะครับออกไปยังพื้นที่ที่โล่ง คนไข้หลายคนที่อยู่ในเครื่องช่วยหายใจต่างๆโกลาหลอย่างมาก เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ปรากฏว่าตึกที่ประชาชนไปใช้มากที่สุดมีคนไข้ไปใช้ประมาณ วันละมากกว่า 10,000 คนคือตึกด้านหน้าตึกใหม่ ผมเข้าใจว่าชื่อตึกทศมินทราราชนะครับ มีห้องพัก 400 เตียง ห้องผ่าตัด ห้อง CT สแกนห้องอะไรต่างๆ ตอนนี้ต้องหยุดเพราะโครงสร้างบิดตัว นะครับผมอยากจะให้ทางสภาของเราเนี่ยให้คำแนะนำเป็น ลายลักษณ์อักษรว่าให้จัดลำดับความสำคัญของการ แถลงให้กับประชาชนรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เชิญวิศวกรมาให้คำแนะนำกับประชาชนอย่าตื่นตระหนก เรียงลำดับการตรวจอาคารเราเน้นที่โรงพยาบาลนะครับ โรงแรมก็เป็นอีกอสังหาริมทรัพย์อีกประเภทหนึ่ง อีก 10 วันท่านประธานเราจะถึงเทศกาลสงกรานต์ ผมก็ขอเรียนว่าผมมีความเป็นห่วง ว่าถ้าเกิดการเตือนภัยของประเทศเรายังเป็นเช่นนี้ ปัญหาการจราจรไม่มีตำรวจออกมาดูแล วันศุกร์นี้ติดการจราจรติดขัดทั่วประเทศ และถ้าเกิดวันสงกรานต์มีเทศกาลสงกรานต์อยู่และเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นหวังว่ารัฐบาลจะผ่านการสอบซ่อมนะครับ เพราะว่าการสอบในสัปดาห์ที่แล้วนั้นสอบตกไปแล้ว ผมเป็นห่วงในเรื่องนี้จึงขอนำเรียนท่านประธานว่าเรามีกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดิน เรามีอนุกรรมาธิการแก้ไขและป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติ เราจำเป็นที่ต้องสรุปความเห็นของเราให้กับรัฐบาลไปแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ขอบพระคุณมากครับ